ကဲကဲနေလကေနေလကေပုဖို့ဝဲဖို့ဖလာကွာတာကစောတိဖာကဒီကောကဒပုတော့ဝဲတိယိုတော့တာကစောဖုကိုဖို့တခါနာအနော်ကနေတာကစောတခိုင်ကွေကလမဟာလီတမတာခနေရတဲ့ရူပါတီတကိုတိဖာပါတာကစောတခိုင်နေဘာခလာတာတော့ Cambodia အသူတကအဒဦးအောအကစောနေလောဦးအောလေတာဂီတာကလိုမတာဒီလေနေတဲ့အာ Amarin T V အဝဲကွေလောခအဝဲဒါတာဂီတာကလိုတခါအီနေလောကွေဝဒအခုတော်ကြအီလေယိုကလောတေဝဒไฟไหม้บ้านพลทหารเขมรวอดทั้งหลังหลังเมียจุดธูปสาปแช่งทหารไทยเอาไว้นี่ไม่ตากโซคู่ตอนเจวดาเลอ่า Cambodia อสุโพตกะอัดอูออกวิเคลดอตเพลญาเทวดาอัตากิตากโลนีเฮตาคอปลอมานีเกปะเลเอตาบุเอตาบาเทวดาก็เมลบาตาวินเดกชอลขาวดาปเนปกะมดุมตาเดตมาปีวดามีอุบาเสดอเพอมาอทุกภาษากมอราคานี่เดเอาไว้ได้อ่าชูไว้ได้อยู่สื่อหมอเนาะเทวดาเลยอยู่สื่อแล้วกี่ลูซีพอซีกตีซีจาเนี่ยเด้อเออวิบลอเนี่ยบาตาวีเนี่ยเด้อเทวดาแต่ยีนมอบ่ไม่อะไรก็เพลอดบูอูอเวดาสื่อบานี่หรออืมตากซ้อนนี่เด้อกวยขาเวดาคู่ต่อจีจานี่เอ่อตากซ้อนกวยเวดาเพมหาตนี่คิชิเตอคุยคิโตคิชิเยเพมุเคลอสนาริตชิคุปนี่นี่หรอว่าตากซ้อนใครอยู่ผ่าไว้อยู่เอวกิเตนะเนาะเทวดาลบ้าปูเลยเทวดานบ้าตาช่วยอยู่ไม่ยาเนี่ยนช่วยอยู่มาได้หรอเทวนช่วยวิบลอนเดือเลยจ้อเนี่ยว่าอยู่นี่ก็ปสุระวิบลอนนี่ตากซ้อนนี่เดือกวยเวดาคู่ต่อจีจาอีเทวดาเลยอ่า Cambodia อสุโพตกะอเดอูออกวินี่เทวดาเฮตาคอบลอามานี่เดเอ่อถือกับภาษากมอเวดาตาเนาะเทวดาหมอตาที่หมอตาตอกเจอจากกลูกจ้าเนาะเมอเวดาเบลกจ้าเมเอ่อมันตาดื้อกจ้าเลยที่ยาบ้านี่ก็โชคโชวาบ้าตาวาก็คือกยาบ้าตาวาดอตีตะโกละเกอ่า Cambodia สุที่พานี่เมดูตาดอโยนี่เดมอกมาเนโยจะจานี่หมอวิบลอนี่ดาอเมญานี่ดาเวชูเวดาโยตุเนี่ยนะก็ตีสุเกกูดาเวแค่เลแค่จอเทวดาเอ่อถือก็พาตั้งหมอเวดาตาจานี่วินี่เอ่อเวตยินบ่บาเดอูอกวิเวดานี่หรอเอาไว้ในตั้งซอคู่ต่อพลาตั้งซอคู่ดาไปคิชิเตอร์คุยคิโตคิชิเยเนาะ Facebook กับ page โอคามีวิดาละ Army Military Force เอาไว้ post ลอเวดาวิดีโอคลิปตะคาเลเอาไว้ปะพลาทอเวดาเลวิดีโอคลิปตะคาอีนี่แต่เวดาตาเกทอเวดาตาเพมหาตนิมุขีลอตนารีอบันิลุยชีซึ่งโพตไกนี่อมีเวดาเลกงไลเฮียงเอาไว้เนี่ยไม่เวดา Cambodia สึเนาะอุเวดาเล အာ Cambodia အသုကေနေလေသုကေနွီအာအသုလာဝဲဟီဝဒမူဒါတာလောခေါနေတော့ကိုဝဒလေအဘူလတာတဲ့ယူတာလောကိုဝဒနေနာဖူဖီအတာလောဖဲနေနေနော်အဝဲ military army military force နေ post လောဝဲတေဝဒနပွားဖာဝဲနေအဒအိုဝဒခဲလဒေါ်တဖလနေလောတာဂက်တာကလိုနေတေဝဒလေအမအမေဝဒလေဖီယစုနော်အမနေတေဝဒလေမေပွာလေအာအာပဖလာထောတာဂက်တာကလိုတိဖာဤတေဝဒတာတနီနေတဲ့နော်သာဝဲနေအမနေမောပဖလာထောဝဒတော့ပမာတာဆောနေတဲ့တေဝဒလေအာသာဘာထောဝဒတာတီတာတောနော်တာသူတာပိုတိတဖာဒီတတာတီတာတောတာသူတာပိုတိတဖာနေတဲ့ကကဟုကယာကွာသာဝါလက်တဒူတာယာပူတေဝဒอืมအခုတတော်နေတဲ့အမေညာနေတေဝဒလေအာချိုအဝဒယိုစုမောဖဲအဝဒဘာထုကဖသကမောတာခါနေအဲတေဝဒယိုစုနေတဲ့မောကဆိုဝဒတာဒုကိုဘလဒေဖဲအမေတိုလတာတော့ Cambodia ကြာကြာနေနေอืมအခုတတော်နေတဲ့တေဝဒဘတော်မီဦးအော်နေဒုကဲဟဲတာခေါပလတာด้วยเท่ากับပနေပကဝဘလနေတဲ့သတမာပိပပနေလောတာကစောနေကွေခဝဒတူဖဲနေနေလောဥဒမာဘဘာနော်တတခိုင်တဲ့တတဲ့ချိုတာတာချိုဘာကဒါကဒါဘလတတခိုင်တဖကွာကြอืมအခုတတော်နေဘခါတော့တာဂီတကလိုတခိုင်နေတဲ့တနီညာဤလောအမရင်အတာကစောနေတဲ့ကွေ update ထောက်တော့ဝဲတာဖဲတတနီဖဲတတော်ညာဤလောနော်အဝဲကွေကတော့ဝဲတာဘခါတော့ Cambodia စုဖိုအဒဦးအော်တကအဂေအကလိုကြဤအခုတော့တေဝဒလည်းခောက်ทางขอทานออนไลน์เมียจุดธูปแช่งทหารไทยทำบ้านพลทหารเขมรไฟไหม้နော်အဝဲစီဝဲတာချာဤတေဝဒတာဘလအဝဲတမှုပွားတကနေအခလောခေါနော်တပြညာနေခေါပလာဝဲဒဝဝီနေတေဝဒပအော်ထောဝဲဒတာမဘူးလအွန်လိုင်းပူဖဲအဝဲဒအာထုကဖသကမောချိုဝဲဒယိုဝီအလော်ခီအဒဦးအော်နေလောအဲအခမရနေတဲ့ဝဝီဘလနေတဲ့အဝဲဒအာခေခေဝဲဒတာမချလောအွန်လိုင်းပူမပွားမာချဒီတကတိထောဝဲဒဒအဝနေလောတကစောတခိုင်နေတဲ့ကိုလောဝဲဒဖဲတော့ညာဤဖဲခိချီလူခွီခိတိုခိချီရဲ့ဖဲကောကိုခွီနာရီသချီနွေပနိနေလောတာကစောနေတဲ့ကွယ်ဝဲတေဝဒတာဂေတကလိုနေတဲ့တာကစောပါဖလာဝဒဖဲတော့ညာဤဖဲခိချီလူခွီခိတိုခိချီရဲ့နေနော်ဒီတပတိညာဆိုတေဝဒ Cambodia သူဖို့ကအဒဦးအောကွီဝဲဒဖဲအမာထုဖသကမောဝေဒနေတာလာဝမတာထူတာတော်တာသူတာပိုတိပါကဟုကရာကဝေဒဝါလတာဒတာယာပိုဝိဘလနေတဲ့ချိုဝေဒယိုသူနေ เทวดาตนิญาอีเนาะเพจตะคาขอเล Army Military Force เนาะเว็บโพสต์ลออัปเดตไว้ได้จะจะอีเทวดาเพชรตารีเกทเวดาตะเล Cambodia สุโพกงไลเฮียงเอ่ออัดเดออูวีนี่เทวดาเนาะครอบครัวละอามานี่เดี๋ยวไม่ปล่อยเลยด้วยเท่าเวดาเป็นเนปกาเอ่อช่วยช่วยต่อเวดาอยู่วีบลอนี่ดาเดินอูอกุยอาโคตาดครอบครัวตากีตากลูดใครนี่เดเอาไว้โอ้เท่าเวดาตามาเจนาลีนะเฮเทวดาเนาะวีบลอนี่นะเวปะพระเทวดาที่ใจอีเทวดาอามาก็ไม่มันจะเลยที่ยาว่าพูดเราเวเทวดาปว่าสุโพเวนี่มีปว่าเลยเอทีโกเนาะมาตาลาทีก็ดอกปากลือก็ไม่ปว่าลานอพ่อนอนหนักลุดูจีรู้บ้าอาโคตาตอนนี้เสกตอนนารีใครนี่เด้อบ้าเกวดาดอตาพ่อตานาเออดูดูมือมืออาโคเทวดาปอรตามาเจอดีต่อเด้อปว่าลาตากญอบ้าติดพานี้อ่ากะเชื่อขอเวดากลุจีเอ่อเลตามาเจอเลก็ตู้ท่อเวดาอ่าปาสุโพดไกอัดเดออาโวเนาะหมอกันนี่เวดาเดตลุดูบากีเทวดาเดโพชีโพตเพลเลปูอตีนี่บาลีเทวดาจิจานี่วิบลอนี่เดอเวโพลอปะพลาตกีอ๋อกระจับผู้ลอเวดาลอสุโพดไกลอเนาะนอกจากผู้ลอเวดาลอกงไลเฮียงเดไกเนาะเทวดาอ่าตาจีบหรือจีโพชูปะเจมุปะปุเวติปะเลอ่ากะพิเจกมาเจบะผูตาติพะเนาะอาโกตาตอนนี้เดอ่าเลตุตามาเจเลอากเฮนติพะนี่เดเมตามาเจเลตุตปาเตตาปินอกกุยปาตุพนอชิชิดีสอดดตาบาอีนี่ลอ ตากะซอนี่กวยขาวดาตุเพนี่นี่ลอ เออยาเดนอมันบ้าบาตาตะคาอีเดบ้าบลอตุบ้าบลอสะเนาะเอ่ออันนอกก็นี่นคือตาเลตาทีตาตอนนี่เด เอ่อจะชมตาไม่ป้าตาชุตาถือประเทศบ้าจีบานเนาะตาการนี่เดเลตาชุตานานะบ้าสันนาเกดอตานี่เดเลคือถือภาษากหมอตาบลอตากุยก็มานี่กี่ล้ออ่าอันเดออกกุยไว้ได้เดเลคิดว่าไว้ปอทอลไว้ได้ตามมาเจอที่ตัวเดปว่ากษากญออที่ตัวเดกตีเข้าไว้ได้เดอวันนี้ล้อเออปาพลาดุติญาตมูลกติพาเทยล้อตับลือ